เพราะนั้นก็เดี๋ยวเป็นเรื่องกองทัพครับนะครับแต่ว่าอันนี้ไม่ได้หมายความว่าเราไม่เห็นคุณค่าท่านนะครับ เป็นเรื่องคุณค่าที่ท่านได้ทำหน้าที่เนี่ยก็เป็นที่ประจักษ์ ต่อทุกคนอยู่แล้วนะครับแต่ว่าเรื่องนี้ <laughs> เป็นเรื่องที่ต้องไปดูระเบียบราชการอีกทีหนึ่งก็ผมคิดว่าถ้าคิดว่ามีช่องทางทางกองทัพคงเสนอขึ้นมา
ท่านครับแต่ปีนี้ผบ.เหล่าทัพก็เกษียณหลายท่านเนี่ยเราเตรียมประชุมวางแผนยังครับเพราะว่ามีหลายเหล่าที่เกษียณนะครับปลัดกองทัพอากาศ
ท่านรู้ตั้งแต่ปีแรกของปีสุดท้ายของท่านแล้วนะครับตั้งแต่ต้นปีแล้ว
กองทัพเรือ ครับ
อันนี้ไม่เป็นไรมันเป็นไปตามกระบวนการกองทัพอะครับถ้าไปทำให้มันผิดเพี้ยนไปมันก็จะมีปัญหาอีกเดี๋ยวใครจะขอต่ออายุไม่ต่ออายุผมคิดว่าระบบมันดีอยู่แล้วก็ควรให้ระบบมันเดินนะครับส่วนท่านเกษียณไปแล้วท่านจะยังมีบทบาทตรงด้านไหนบ้างอันนี้ก็ไปดูไปพิจารณาได้นะครับอย่าให้ระบบมันผิดเพี้ยนไปเลยผมว่ามันจะทำให้การบริหารราชการต่างๆมันจะเป็นปัญหา
ครับ
อันนี้พอดูแล้วก็อยากจะ กราบเรียนทำความเข้าใจกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับจริงๆในกระบวนการถ้าหากว่าคิดว่าไม่พอเนี่ยสามารถแจ้งมาที่กองทัพ ทางผู้บัญชาการฐานบกได้ทางกองทัพบกได้แล้วสิ่งเหล่านี้สามารถที่จะตอบได้เพราะผมพูดตลอดเวลากับแม่ทัพ ทั้งสามเหล่าทัพว่าอะไรที่ขาดและจำเป็นต้องขนาดนี้ให้ยื่นขึ้นมารัฐบาลจะใช้งบกลางช่วยเต็มที่นะครับก็ไม่เคยมีเรื่องนี้นะครับเสนอมาส่วนใหญ่ก็จะเป็นเรื่อง1 2 3 4นะครับ ซึ่งขณะนี้เราก็ได้บรรลุ ยื่นขึ้นมาทั้งหลายเรื่องเราอนุมัติหมดไม่ว่าจะเป็นเรื่องงบประมาณเกี่ยวกับ กำลังพลเกี่ยวกับอะไรทั้งหมดนะครับจริงๆยังไม่จำเป็นต้องถึงขนาดไป ขึ้นเพจขอให้ประชาชนมาช่วยนะครับผมคิดว่ามันก็จะทำให้เกิดความไม่เข้าใจรัฐบาลไม่ได้มีอะไรขัดขวางผมก็อยากจะเรียนให้แม่ทัพภาคสอง ได้ทราบเดี๋ยวผมจะโทรคุยนะครับเพราะว่าถ้าขาดจริงบอกมาเรามีงบประมาณให้อยู่แล้วเราก็ได้บอกไปแล้วว่าตอนนี้อะไรที่สามารถเอาจากที่ไหนมาได้ก็ให้เอามาก่อนแล้วถ้าตรงไหนขาดบอกมานะครับใช้วิธีพิเศษในการที่ให้พิจารณาให้สามารถได้เลยขอให้ได้ของ